โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของการตกม้าตายครับของสโมสรใหญ่ระดับไทยลีกอย่างสโมสรการท่าเรือล่าสุดเนี่ยออกแถลงการใหญ่นะครับขออภัยแฟนบอลของทีมและน้อมรับบทลงโทษหลังส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามเกินโควต้า
พี่น้องบอลไทย
กรณีนี้นะครับการท่าเรือ FC เนี่ยออกแถลงยอมรับว่าเกิดข้อผิดพลาด ในการส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามเกินจำนวนที่กำหนดไว้จริงๆพร้อมน้อมรับบทลงโทษจากคณะกรรมการวินัยหลังผลงานในสนามเนี่ยทำได้ดีนะ เจอกับแบงคอกยูไนเต็ดทีมไทยลีกด้วยกันแล้วก็เอาชนะไปได้2-0ในการแข่งขันช้างเอฟเอคัพรอบ32ทีมที่สนามแพทสเตเดียมเมื่อวันที่21ธันวาคม คือต้องเล่ากันแบบนี้ตามระเบียบของฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการช้างเอฟเอคัพมันจะมีกรณีแบบนี้คือกรณีที่สโมสร อยู่ในระดับเดียวกันให้ยึดการส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามตามระเบียบคือณปัจจุบันเนี่ย ทั้งท่าเรือกับแบงคอกอยู่ไทยลีกด้วยกันแล้วก็การส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามเนี่ย ก็จะเป็น5+2 คือแข้งต่างชาติทุกสัญชาติ5คน แล้วก็โควต้าอาเซียนได้2ราย แต่ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นในนาทีที่79ครับสโมสรการท่าเรือเนี่ยส่งผู้เล่นต่างชาติที่ไม่ใช่อาเซียนอยู่ในสนามถึง6คนนะครับคือในสนามเนี่ยจะมีเลเบนซูลากา มีกากาเมนเดส ลูคัสโฮเซ่ โนบุรุชิมุระ ไบอันเปเรล่าและก็มาเทอุสลิน ซึ่งถ้าสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันมีถึง6คนนะครับทำให้ประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผิดแบบเต็มๆนะแม้ว่าในเกมเนี่ยการท่าเรือจะเอาชนะได้2-0จากประตูของพีรดล ฉ่ำรัศมี กับอีก1ประตูก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายแต่คาดว่างานนี้ไม่น่ารอดนะครับ ท่าเรือน่าจะโดนปรับแพ้เลย กลายเป็นประเด็นแล้วก็กลายเป็นเสน่ห์ของฟุตบอล ที่ต้องบอกว่าเนี่ย ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่ตกม้าตายคือการท่าเรือตกรอบได้เลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ สำหรับมุมผมนะโอ้โหนี่เป็นเรื่องของฟุตบอลอาชีพไง ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับอาจจะเป็นว่า เรื่องของเงื่อนไขด้วยโควต้ามันซับซ้อนนะคือพอมันมีเงื่อนไขว่าเป็นทีมระดับเดียวกันเองเนี่ย สามารถที่จะ ส่งตามแบบ โควต้าของลีกนั้นได้เนี่ยการท่าเรือก็ส่ง5ต่างชาติ5อาเซียน2เลยนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเป็นกรณีถ้าไทยลีกเจอกับไทยลีก1เจอไทยลีก2เนี่ยก็จะเป็นอีกโควต้าหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะมีการสับสนในตัวเลขตัวนี้ได้นะครับแต่ก็เป็นประเด็นฮือฮาที่เกิดขึ้น ไปในทันทีนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีผลการแข่งขันสุดฮือฮาอีกหนึ่งคู่ที่มีการ ทำประตูกันได้แบบถล่มทลายที่สุดในรอบนี้แล้วนะครับก็เป็นไปตามคาดเลยแหละสกอร์ที่ออกมามันก็โอ้โห ยิงกันระเบิดระเบ้อก็เป็นเกมที่ BG นะครับเปิดบ้านเจอกับอุบลคิดซิตี้นะครับซึ่งเกมนี้ก็ฮือฮาเหมือนกัน กุนซืออย่างมาซาทาดะอิชิอินะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยเนี่ย ก็จัดผู้เล่นไทยลงสนาม10คนนะครับโดยมีต่างชาติคนเดียวก็คือฟอนาซารีนะครับนอกนั้นก็เป็นกลุ่มผู้เล่นที่ เป็นนักเตะไทยอ่ะนะครับหลายคนก็มองว่าอีทีอาจจะ ทำการคัดตัวด้วยอะไรเงี้ยนะก็เห็นมีรายชื่ออย่างกฤษดากาแมนนะครับนาธานเจมส์เงี้ย สัญชัยนนทศิราก็พักตัวหลักๆอย่างชนาธิปแล้วก็ สารัชอยู่เย็นนะครับแต่ก็สกอร์ก็ตามคาดแหละนะครับอุบลคิสโดนถล่มไปถึง10-0นะครับ ก็ไล่เลียงตั้งแต่นาทีที่5ครับ สัญชัยนนทศิราทำประตูออกนำก่อนนาที18มาทิอุสฟอนาซารีนะครับยิงประตูที่2ให้ BG นาที40ครับสัญชัยยิงให้ BG จบครึ่งแรก3-0นะคิดว่าจะยิงไม่ถล่มทลายแต่ว่าครึ่งหลังกลับมานี่ฟอนาฟารีมาบวกเพิ่มประตูที่4นาที52ฉัตรมงคลทองคีรีนาที55ธีรพัฒน์ปรือทอง นาที66สุรชาติสารีพิมพ์นาที71นี่นำไป 7-0 เลยนะ ยังไม่พอครับอิทธิมนทิพเนตรนะครับยิงประตูที่8ให้ BG สุรชาติสารีพิมพ์ยิงประตูที่2ให้ตัวเองในเกมนี้เป็นประตูที่9ให้ BG ก่อนจะปิดท้าย ด้วยประตูนาที90จากศิวกรพลสันก็เป็นคู่ที่ ยิงกันเยอะที่สุดในรอบนี้แล้วนะครับสำหรับ BG นะครับหลายคนก็อาจจะคิดถึงอาจารย์อิชินะหลังๆนี่กำลังมีการ ปฏิรูป BG อยู่หลากหลายด้านเลยทีเดียวกำลังปรับทีมอยู่พอสมควรนะครับ 10-0 ก็เป็นสกอร์เยอะที่สุดในรอบนี้แล้วนะครับมาดูผลงานของทีมแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์7สมัยรายการนี้กันหน่อยนะครับเจอสถานการณ์ยากลำบากพอสมควรครับสำหรับบุรีรัมย์ที่บุกไปเยือนคัสตอมยูไนเต็ดนะเกมนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นเจ้าถิ่นเซอร์ไพรส์ครับอิสระสุขแต่ง ยิงให้คัสตอมยูไนเต็ดออกนำไปก่อน1-0แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับสกอร์หวาดเสียวจริงๆนะครับแต่สุดท้ายนี่ก็ต้องบอกครับว่าความยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ก็กลับมาได้นะครับมาได้ประตูครึ่งหลัง5ประตูรวดเลยครับแต่กว่าจะได้ต้องรอจนถึงนาที75นะครับ กิเยเม่วิสซูรี่ตีเสมอก่อน1-1อีก2นาทีถัดมาครับบิสซูรี่คนเดิมครับยิงให้บุรีรัมย์แซง2-1นาที83ครับสุพนัทเหมือนตายิงให้บุรีรัมย์ หนีห่างไปเป็น 3-1 แล้วก็บิโซลี่มายิงแฮตทริกในเกมนี้นะครับนาทีที่ 90 ทดไปแล้ว 3 นาที 4-1 ตอนแรกคิดว่าจะจบสกอร์นี้ครับแต่ว่าธนกิจโชติเมืองปักครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ได้เหรียญเงิน ก็มายิงประตูสุดท้ายนะครับ 5-1 ในนาทีที่ 90 ทดไปแล้ว 6 นาที บุรีรัมย์ยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับแล้วก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม คราวนี้มาดูสรุปผลฟุตบอลช้าง FA ครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายที่แข่งกันระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคมที่ผ่านมากันหน่อยนะครับไล่เลียงแต่บ้านค่ายยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับนครปฐมยูไนเต็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษไป 3-1 นะครับ เวลาปกติ 90 นาทีเสมอ 1-1 เนาะ ต่อกันที่อยุธยาครับเปิดบ้านถล่มยับ101 2018 ไป 6-0 พิษณุโลก FC ครับเปิดบ้านแพ้กับราชบุรี FC ไป 1-2 พิจิตรยูไนเต็ด 2025 เปิดบ้านแพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป 3-2 อุทัยธานี FC ครับเปิดบ้านแพ้ PT ประจวบ 0-1 นะครับ สุโขทัย FC เปิดบ้านถล่มหนองบัวพิชย FC ไป 3-0 พลังการครับเอาชนะจุดโทษโปลิสเทโร 4-2 หลังเสมอกันในเวลาปกติ 0-0 ขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับลำพูนวอริเออร์ไป 1-0 นะครับ ขยับมาดูพรามแบงคอกครับเปิดบ้านเฉือนชนะสโมสร ฟุตบอลกองเรือรบ 3-2 สมุยยูไนเต็ดนี่เปิดบ้านแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-3 หลังเสมอกันในเวลา 1-1 นะครับ อุตรดิตถ์ FC ครับเปิดบ้าน เฉือนชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษเหนือ BFB พัทยาซิตี้ไป 1-0 นะครับเสมอกันในเวลา 0-0 นี่ต่อเวลามายิงประตูชัยได้สำเร็จนะครับ คัสตอมยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าจะเป็นฝ่ายออกนำ บุรีรัมย์ไปก่อนแต่ว่าบุรีรัมย์ก็ยิงแซงคืน 5-0 ครับ ส่วนปัตตานีครับ ก็ เปิดบ้านเอาชนะ นครราชสีมาไป 2-0 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนชนะระยอง FC 1-0 BG ปทุมครับเปิดบ้านถล่มอุบลคิดซิตี้ 10-0 การท่าเรือเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ด 2-0 ก็จริงครับเดี๋ยวต้องรอ การพิจารณาอีกครั้งนะครับมีโอกาสสูงนะที่ทางด้านของการท่าเรืออาจจะไม่ได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับมาดูสรุป 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลช้าง FA คัพกันหน่อยครับก็ ตอนนี้มีทีมไทยลีกเหลืออยู่ 10 ทีมนะครับก็มีราชบุรี FC ลำพูนวอริเออร์ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสุโขทัย FC อยุธยายูไนเต็ดพลังการ FC PT ประจวบ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด BG ปทุม และก็การท่าเรือ FC นะครับขณะที่ไทยลีก 2 ตอนนี้เหลือ 4 ทีมนะครับประกอบไปด้วย นครปฐมยูไนเต็ด ขอนแก่นยูไนเต็ด ศรีสะเกษยูไนเต็ดและปัตตานี FC ขณะที่ไทยลีก 3 นะครับเหลือ 2 ทีมก็คือพามแบงคอกกับอุตรดิตถ์ FC นั่นเองนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 16 ทีมเนี่ยจะมีการจับสลากที่สโมสรราชพฤกษ์ในวันที่ 25 ธันวาคม และก็จะทำการแข่งขันนะครับในวันที่ 14 มกราคมต่อไปครับการแข่งขันรายการนี้เนี่ย ทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง 5 ล้านบาทพร้อมโควต้าเข้าเล่นการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFC Champions League ส่วนทีมรองชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษช้าง Sportsmanship Award สำหรับนักฟุตบอลที่มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์อีกด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ เรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ